ความถนัดแพทย์ปี 64 จะออกอะไรกันบ้าง มาดูกันครับ สวัสดีครับ น้อง MEDDENT ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พี่แม็กก็จะมาพูดถึงความถนัดแพทย์ปี 64 เนี่ย เราจะมาวิเคราะห์กันว่ามันจะออกข้อสอบอะไรบ้างนะครับ โดยยึดจากข้อสอบปี 63 นะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ มารู้จักกับพี่แม็กกันก่อนนะครับ MEDDENT คือใครนะครับ ผู้สอนหลักและทีมงานนะ ก็คือคนที่พูดกับน้องอยู่เนี่ยก็คือพี่แม็กเองนะครับ มีประสบการณ์การสอน 8 ปีนะ ถ้าใครอยากเห็นหน้าพี่ก็นี่เลยครับนะ แฝดน้องของมาริโอนะครับ <laughs> โอเคต่อ มาเข้าเรื่องกันแล้วนะครับ dek64 ต้องสอบอะไรบ้างในความถนัดแพทย์นะครับ ความถนัดแพทย์เนี่ยที่น้องจะต้องสอบกันนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ส่วน โอเคไหม โดยไอ้3ส่วนเนี่ยคะแนนเต็มของมันคือ 30% นะครับ ในขณะที่ 70% ที่เหลือเนี่ยเป็นของ 9 วิชาสามัญนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน 3 ส่วนของเราเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นเชาวน์ปัญญา 10 จริยธรรม 10 แล้วก็เชื่อมโยงอีก 10 นะครับ ทีนี้เนี่ยมีน้องถามพี่ว่า เอ้ย พี่ครับ 30% อันนี้มันเยอะหรือมันน้อย พี่แม็กลองเทียบคะแนนจากวิชาอื่นมาให้ดูนะครับ คณิตศาสตร์ 6 เทอมครับ น้องนั่งนี่เลยท่องสูตรตรีโกนะครับ แคลคูลัส ลอการิทึม นะ หาลิมิตนะครับ 6 เทอมอันนี้รวมกันอยู่ที่ 14% ในขณะที่วิทย์นะครับ ฟิสิกส์เคมีชีวะนะ อันนี้คิดรวมกันนะครับ อยู่ที่ 28% ดังนั้นจากเปอร์เซ็นต์อันนี้น้องจะพบว่าความถนัดแพทย์มันเอาเยอะมาก ถูกไหม ถ้าเกิดน้องลองดูนะ วิทย์เนี่ยแต่ละวิชาเนี่ยมันตกวิชาละ 9.3% เองนะครับ ที่พี่แม็กให้น้องดูอันเนี้ยไม่ใช่ให้น้องทิ้งวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับ ทุกวิชาสำคัญหมดนะ เพียงแต่ว่าในสนามสอบจริง คนที่สอบติดคือคนที่คะแนนรวมได้เยอะที่สุดนะครับ ดังนั้นวางแผนให้ดีนะ โอเค เรามาดูกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ เชาวน์ปัญญานะ เขาให้เวลาน้อง 75 นาทีนะครับ ทุกชุดเนี่ยความถนัดแพทย์ให้เวลา 75 นาทีเท่ากันหมดนะครับ ในส่วนของชาวเนี่ยจะมี 45 ข้อนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คือข้อละนาทีครึ่งนะครับ โดยในปี 63 เนี่ยออกอะไรบ้างนะครับ จากที่พี่แม็กเนี่ยได้ข้อสอบจริงมาจากน้องๆที่เรียนนะ รวมไปถึงทีมงานของ MEDDENT นะครับ พี่แม็กขอแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วนนะ ส่วนแรกเนี่ยมิติสัมพันธ์นะครับ ออกไป 6 ข้อนะครับ มิติสัมพันธ์เนี่ยก็คือเป็นแนวแบบทดสอบเกี่ยวกับรูปภาพนะครับ คือมันจะให้รูปภาพมานะ โดยปี 63 เนี่ยจุดที่มันชอบออกเยอะมากเลยคือเป็นพวก mirror นะครับ เป็นแนวสะท้อนกระจกนะ ต่อมานะครับวิเคราะห์เงื่อนไขในปี 63 เนี่ยออกทั้งหมด 12 ข้อนะครับ โดยออกอะไรบ้าง หลักๆเลยก็จะมีเกี่ยวกับแผนผังเครือญาตินะครับ คือโจทย์มันจะ พูดมายาวมากเลยว่าคนนี้เนี่ยเป็นลูกใคร คนนี้เป็นปู่ใคร คนนี้เป็นอา ใครเป็นน้านะครับ แล้วก็ให้ choice มาถามว่าข้อใดเนี่ยผิดนะ รวมไปถึงวิเคราะห์เงื่อนไขเนี่ยก็จะให้มาเกี่ยวกับให้สถานที่มานะครับ พูดมาให้สถานการณ์มาแล้วให้น้องดูว่า choice ไหนเนี่ยผิดเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแนวของวิเคราะห์เงื่อนไข ต่อมานะครับเป็นในส่วนของภาษาไทยแล้วก็จับใจความสำคัญนะครับ อันนี้ออกที่ 13 ข้อ ภาษาไทยกับใจความเนี่ย หลักๆเลยมันก็จะให้บทความน้องมาครับ แล้วก็ถามว่าข้อโต้แย้งกับข้อสนับสนุนเนี่ยคือช้อยไหนนะ แล้วก็รวมไปถึงการให้เหตุผลด้วยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับที่ออกเยอะมากในปี 63 เนี่ยคือคณิตแนวแพทย์นะครับ คณิตแนวแพทย์ในที่นี้ไม่ใช่คณิตธรรมดานะครับ มันไม่ใช่คณิตที่ให้น้องเนี่ยไปนั่ง take log ไม่ใช่คณิตที่ให้น้องไปนั่งท่องสูตรตรีโกณหรือว่าแคลคูลัส แต่อันนี้มันเป็นคณิตที่น้องจะต้องประยุกต์ อีกชั้นหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในปี 63 เนี่ยมันก็จะให้เกี่ยวกับเรื่องเซตมานะครับ มีการให้ตารางมาแล้วก็ให้คิดเปอร์เซ็นต์เนี่ยร่วมด้วยนะครับ มีการเทียบอัตราส่วน เทียบสัดส่วน นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ พี่คิดว่าปี 64 ก็แนวก็จะคล้ายเดิมอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญเลยนะที่อยากจะให้น้องโฟกัสนิดนึงคือปี 63 เนี่ยคนออกข้อสอบเขาไม่ออกอนุกรมแล้วนะครับ อันนี้น้องต้องรู้นะ แต่เราไม่รู้ว่าปี 64 จะออกหรือเปล่า ดังนั้นในคอร์สพี่แม็กก็สอนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวจะหลุด โอเคไหม ดังนั้นชาวปัญญาเคลียร์นะครับ ต่อมา จริยธรรมทางการแพทย์นะครับ ปี 63 เนี่ยแนวข้อสอบของมันเนี่ยปรับลดจำนวนข้อสอบลงมาจาก 80 ข้อเหลือ 75 ข้อ โดยให้เวลา 75 นาที ก็คิดง่ายๆ ข้อละนาที ถูกไหม จริยธรรมเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 part นะครับ คือจริยธรรมแพทย์แบบตรงๆเลย กับอีกอันนึงเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนะครับ เรามาดูกัน จริยธรรมแพทย์นะครับ ที่ข้อสอบปี 63 เนี่ยชอบออกมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยคือเรื่องของความลับคนไข้นะครับ มีสิทธิ์ของคนไข้ มีความซื่อสัตย์ แล้วก็สิทธิการรักษา นะครับ ในขณะที่สังคมปัจจุบันเนี่ยออกอะไรบ้างนะครับ มีน้องหลายคนเนี่ยที่สอบความถนัดแพทย์ออกมานะครับ แล้วก็บอกว่าพี่อันเนี้ยมันข้อสอบวัดเข้าหมอหรือว่า วัดคนที่จะเป็นนักการเมืองกันแน่ ที่จริงแล้วเนี่ย พี่บอกเลยว่า part เนี้ยคนออกข้อสอบเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับ ถ้าน้องลองไปดูคะแนนเฉลี่ยย้อนหลังเนี่ยจะพบว่า part นี้เนี่ยเป็น part ที่คนเนี่ยได้คะแนนเฉลี่ยต่ำที่สุด นะครับ เพราะว่า คนออกข้อสอบเนี่ยถึงแม้เขาจะออกเป็นแนวการเมืองก็จริง ออกแนวสังคมปัจจุบันก็จริง แต่ หลักการคิดเนี่ยคือน้องต้องเอา จริยธรรมแพทย์เนี่ยมาประยุกต์นะครับทำให้อันเนี้ยมันเป็น part ที่ยากที่สุด นะ โดยปี 63 นะครับ ตัวอย่างที่เขาเอามาออกก็เช่น น้องม.6 นะครับ เจอกับป้า น้องจำได้ไหมที่ป้าคุยเสียงดังอ่ะ แล้วเด็กม.6 ก็ไม่พอใจ ถูกไหมก็เลยแบบเดินเข้าไปคุยสุดท้ายก็มีปัญหากันอย่างเงี้ย คนออกข้อสอบก็เอามาออกนะครับ รวมไปถึงออกเกี่ยวกับรัฐบาลไทยนะ แล้วก็พูดถึงการประท้วงในฮ่องกงด้วยนะครับ มีการยกตัวอย่างว่าถ้าเจอเด็กขอทานเนี่ยจะทำยังไงนะครับ มีการล่อซื้อของที่ผิดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าน้องยังจำกันได้เนี่ยก็คือ มันจะมีเด็ก15 ปีถูกไหมที่โคราชเนี่ย ที่แบบมีคนจ้างให้เขาทำกระทงลายการ์ตูนที่มีลิขสิทธิ์ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ดันไปรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นการล่อจับโดยคนที่เป็นตัวแทนลิขสิทธิ์เนี่ยไปจ้างเอง ถูกไหมอันเนี้ยคนออกข้อสอบก็เอามาออกนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ มาดูกันที่เชื่อมโยง เชื่อมโยงพี่บอกเลยว่า part นี้เนี่ยน้องสามารถเอาเต็ม 10 ได้นะครับ2 part แรกอันเนี้ยยากนะครับที่น้องจะได้เต็มยาก โอเคไหมแต่ part เนี่ยน้องทำให้เต็ม 10 ได้นะครับ ข้อสอบเชื่อมโยงของความถนัดแพทย์จะต่างกับ GAT เชื่อมโยงนะครับ GAT เชื่อมโยง เขาจะให้มา 2 บทความถูกไหมแล้วก็บทความละ 10 ตัวถูกไหมครับมีตัวหนาให้ 10 ตัว แต่ของแพทย์เนี่ยจะเป็น 1 บทความครับ อย่างปี 63 เนี่ยให้มา 3 หน้าเลย แล้วก็ให้โยงทั้งหมด 20 ตัวนะครับ แล้วก็ตอบผิดลบ 3 คะแนน โดยที่จะไม่ได้หักข้ามข้อนะครับ ปี 63 ออกบทความเรื่องอะไรออกเรื่องเทคโนโลยีก้าวไกลนะครับ เด็กไทยต้องก้าวให้ทันนะ ปี 62 ออกเรื่องกรดไขมันแบบไหนอันตรายนะครับ ปี 61 ออกเรื่องภาษีน้ำตาล ซึ่งอันนี้พี่แม็กก็เก็บมาหมดแล้วนะครับ ข้อสอบความถนัดแพทย์ part เชื่อมโยงออกยากนะครับ ออกยากกว่า GAT เยอะนะ จนในทวิตเตอร์นะครับ หลายคนเนี่ยเทียบกันว่า GAT เชื่อมโยงเนี่ยออกแบบ แนว มัธยม แต่ถ้าเชื่อมโยงของแพทย์เนี่ยมันระดับ advance มหาลัยเลย โอเคไหมความยากมันคนละระดับเลยนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการวิเคราะห์ความถนัดแพทย์ในปี 64 นะครับสำหรับน้องคนไหนเนี่ย ที่ สนใจอยากจะเรียนกับพี่แม็ก MEDDENT นะครับ ต้องทำไงบ้างอ่ะก็นี่เลยครับง่ายๆ ทักมาหาพี่ทาง inbox เลยนะครับ หลักๆก็ Facebook นะครับ พิมพ์ไปคำว่า MEDDENT ก็จะเจอเลยนะครับ หรือว่าจะคุยกับพี่ทาง LINE ก็ได้นะครับ แต่ LINE อย่าลืมใส่ at ให้ด้วยนะเพราะของพี่เป็น LINE Official นะครับ ก็น้องที่เรียนกับพี่นะครับ ปรึกษาพี่แม็กได้ส่วนตัวเลย พี่แม็กจะมี Facebook ที่เป็นส่วนตัวให้น้อง ทักมาถามอะไรได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คะแนนออกอย่างเงี้ยพี่แม็กก็จะช่วยวางแผนการเลือกคณะนะครับ ให้น้องเลือกแล้วไม่ตก 6 อันดับ นะครับคอร์สเรียนของพี่แม็กจะอาจจะไม่เหมือนที่อื่นสักเท่าไหร่นะ เพราะพี่แม็กเนี่ยจะไม่ได้จำกัดชั่วโมงเรียน แล้วก็ไม่ได้จำกัดพูดผิดนะครับ ไม่ได้จำกัดอายุคอร์สนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องเป็นน้องม.5 นะครับ น้องอยากจะเรียนอยากจะเตรียมความพร้อมก่อน น้องสามารถเรียนได้นะครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้จำกัดชั่วโมงนะ แล้วก็อัปเดตข้อสอบให้น้องเนี่ยทุกปีอยู่แล้วนะครับ การเรียนของพี่นะครับจะเรียนผ่านกลุ่มใน Facebook นะ พอน้องสมัครเรียนเนี่ยพี่ก็จะ ดึงเข้ากลุ่มเลยเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับสิ่งที่น้องจะได้จากพี่นะครับก็คือตามรูปนี้เลยครับ นะตามรูปนี้เลยนะครับแต่น้องอย่าเพิ่งตกใจนะครับพี่ไม่ได้ให้คอมนะครับพี่ให้แค่หนังสือ3เล่มโอเคไหมไอคอมเครื่องนี้นี่ไม่ได้ให้นะครับเพราะตัวพี่เองก็ยังไม่มีเงินซื้อเลยโอเคไหมก็จะเป็นหนังสือ3เล่มเพราะว่าสอนครบทั้ง3 part นะครับในหนังสือก็จะมีทั้งเนื้อหาแล้วก็รวมโจทย์นะครับมีแนวข้อสอบเนี่ยให้น้องทำนะ อันนี้ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องหน้าตากลุ่มนะครับสมัครแล้วเนี่ยน้องก็สามารถเริ่มเรียนกับพี่ได้เลยนะครับ ก็อันนี้หน้าตากลุ่มก็ขออนุญาตเซ็นเซอร์น้องในกลุ่มนิดนึงนะครับนะ โอเคก็ อันนี้ครับประมาณนี้ของคอร์สเรียนของพี่นะครับ โอเคย้อนกลับหน่อย ก็พี่แม็กก็หวังว่าการวิเคราะห์อันนี้จะทำให้น้องทุกคนเนี่ยพอเห็นแนวทางว่าความถนัดแพทย์เนี่ยที่น้องจะต้องเจอเนี่ยมันจะสอบอะไรบ้างนะครับส่วนใครที่มีข้อสงสัยอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาถามพี่ได้เลยนะครับนะใน Facebook ก็ได้หรือว่าใน LINE Official ก็ได้นะครับถามได้หมดก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับติดตามการชมคลิปนี้ของพี่นะครับใครอยากให้เสริมเพิ่มอะไรก็ทักมาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับ สู้ๆ